ก็ต้องขอบคุณคุณครูนะครับที่ได้แชร์ภาพนะครับกิจกรรมนะครับมาให้พวกเราได้เห็นกันนะครับแล้วก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
เห็นถึงการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่หลากหลายเลยนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือการที่พาเด็กๆร่วมกันสรุปว่าจากที่เราคิดไว้ตอนแรกว่ามันจมอ่าพอทดลองจริงแล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม อืม เออ
อ่านะครับ
ค่ะ
อาจารย์ฤทัยคะแล้วหลังจากที่เราทำการทดลองเสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราได้อะไรจากการทดลองนี้บ้างคะ
อ่า
อืม
ก็เราก็มีความรู้เสริมให้กับคุณครูนะคะว่า
ครับ
วัตถุที่จะลอยหรือจมเนี่ย
อืม
นะคะเดี๋ยวเราไปที่หน้าจอนะคะเกี่ยวกับ
ครับ
ค่ะ
เรื่องเรื่องน่ารู้นะคะของที่จะลอยกับจมเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะคะโดยทั่วไปก็จะขึ้นอยู่กับหนึ่งความหนาแน่น
อืม ค่ะ
อืมครับ
นะคะอันที่สองก็คือแรงพยุงหรือแรงลอยตัว
ลอยตัว
นะคะทีนี้เรามาดูความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความหนาแน่นนะคะความหนาแน่นถ้าคุณครูดูจากจอนะคะเราจะมีกล่องอยู่สองกล่อง
อืม ค่ะ
ครับ
ทั้งสองกล่องเนี่ยมีขนาดนะคะความยาวความสูงความกว้างเท่ากัน
เท่ากัน
อืม
นะคะอันนี้แต่ว่ามีความหนาแน่นของของที่อยู่ในนั้นเนี่ยแตกต่างกันนะคะอะไรที่หนาแน่นน้อยคะถ้าเกิดคุณลิตากับอาจารย์กอบวิทย์ดู
อืม ครับ ผมว่ากล่องซ้ายเนาะเออดูสบายๆ
ตรงทางซ้ายใช่ค่ะ เขาดูมีพื้นที่
ใช
อ่าอันนี้ก็คือหนาแน่นน้อย
่ๆอื
นะคะหนา
อืม
ม
แน่นมากก็คือมีของมันจุแล้วมันแน่น
แน่นไปหมด
<chuckles> ครับ
อันนี้ก็คือเรียกว่าความหนาแน่นมาก
มากครับ
ค่ะ
นะคะทีนี้เปรียบง่ายๆเลยค่ะ
อืม
เราลองจินตนาการถึงคน
ค่ะ
ครับ
นะคะเคยเห็นไหมคะว่าบางคนเนี่ยดูอ้วนมาก
อุ๊ย
อืม
อุ๊ยกระทบ
ดูอ้วนมาก
อุ๊ย
กระทบ
อุ๊ย ตอนแรกเราก็ว่าจะข้ามไป
<laughs> ดูเหมือนแบบ ดู ดูเหมือนมีมีอะไรนะคะมี
<laughs>
มี
พื้นที่มีปริมาตร
เอามีพื้นที่มี
คือใช้
เยอะ
ปริมาตรมา
พื้นที่เยอะ
นะคะ
ครับผม
เออ
แต่พอไปถามบางทีเราเรางงนะคะก็คือว่าบางทีคนอ้วนกับคนผอมเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าคนที่อ้วนมากๆเนี่ยกับคนผอมเนี่ยหนักเท่ากัน
อืม
อ๋อ เคยเจอ
อ่าอันอันนี้อาจจะไม่ใช่ในจอนะคะคือจริงๆแล้วถ้าเปรียบเนี่ยสองคนนี้สมมุติ
อืมๆๆ
คือเหมือนคนหนึ่งอะอ้วนๆเลยแล้วอีกคนหนึ่งมาแบบลีนๆมีกล้ามเลย
ว่าน้ำหนักเท่ากัน ใช่แต่
อืม
หนักเท่ากัน
อ่า
เราก็จะงงว่าอ้าวแล้วอย่างนี้คืออะไร
อืม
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 ความลับก็คือความหนาแน่นของคนสองคนไม่เท่ากัน
อื
อืม
นะคะก็คือว่าเขาเนี่ยดูมีคนที่อ้วนมากนะคะคือดูเหมือนแบบมี
ม
เขาดูกินพื้นที่ด้านนอกเยอะมากเลย
พื้นที่ ใช่แต่ว่าข้างในเขาอาจจะกลวงคือความหนาแน่นเขาน้อย
โอ๊ย
อ๋ออุ๊ยข้างใน
ข้างในกลวง
แต่ว่า
กลวงไปอีก
แต่ว่าคนที่หนาแน่นมากดูผอมๆนะคะแต่หนักเท่ากับคนอ้วนๆเนี่ยแสดงว่าข้างในเนี่ย
แต่ข้างในคือกล้ามเนื้อนู่นนี่นั่นคือ
อา
มีมีความหนาแน่นนะ
เบียดกันแน่น
ใช่ครับ
คะตัวเนื้อตัวกระดูกอะไรมีความหนาแน่นมากอัน
อืม
ที่เขาชอบ
นี้ก็คือความแตกต่าง
ที่เขาชอบเรียกกันว่าโครงร่างใหญ่ใช่ไหมอา
อ่าโครงร่าง
อืม
ประมาณนั้นอา
ใหญ่เอาอ้วนอาจจะไม่สุภาพ
เออ หรือบางคนอาจจะเล่นกล้าม
<laughs> ค่ะ
คือกล้ามเนื้อเยอะน้ำหนักก็
อาใช่ครับ
ค่ะ
จะเยอะ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นภาพอะไรครับอาจารย์ฤทัย
อันนี้ก็เป็นภาพให้เห็นนะคะว่าไอ้เรื่องของความหนาแน่นที่บอกว่ามันมี
ค่ะ
อืม
ผลต่อการลอยการจม
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราดูวัตถุสองอันนี้นะคะอันแรกก็คือเป็นไม้คอก
อ่
ไม้
นะคะ
า
คอก
มันก็จะมีรูพุนมีอากาศอยู่ข้าง
อา
ค่ะ
ในมีความหนาแน่นน้อย
ใช่ครับ
น้อย
น้อย
มันก็จะลอยนะคะส่วนตัวนี้นะคะตัวหินเนี่ยมันแน่นมาก
อ๋อ อืม
เนื้อมันแน่นมันก็
อืมๆ
จม
จมครับ
คือขนาดตอนแรกวางอาจจะเท่าๆกันเนี่ยแหละแต่พอลองปุ๊บอ้าวอันหนึ่งลอยอันหนึ่งจม
อืม ใช
ใช่ค่ะหรือ่ว่าอันนี้นะคะตัววัตถุอันนี้ที่อยู่ในจอเห็นไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าความหนาแน่นของวัตถุนะคะที่มันมีความหนาแน่นแตกต่างกันเนี่ยหนาแน่นมากก็มีโอกาสจมเยอะหนาแน่น
อืม ครับ ใช่
อืม
น้อยก็มีโอกาสที่จะลอย
ลอย
ลอยนะครับ
นะคะก็ดูจากภาพนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่าทีนี้เรามาดูของที่อยู่ใกล้ตัวหรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตบ้างนะคะ
ครับผม
ค่ะ
อย่างเช่นในจอคุณครูเห็นอะไรคะ
ผักตบชวาใช่ไหมครับ
ผักตบชวาใช่ค่ะ
โอ้โฮ
อ๋อ ดอกสวย
ใน
ดอกสวยจัง
มากใช่นะครับ <chuckles>
ค่ะ <laughs> ในผักตบชวาเนี่ยถ้าดูเนี่ยตัวก้านใบลักษณะ
ครับ
ค่ะ
เด่นก็คือตัวก้านใบเนี่ยมันจะพองนะคะตรงกลางมันพองออกแล้วมันเป็นช่อง
อืม ครับ
อืม
อากาศมันก็จะเป็นลักษณะที่
อืม
เกิดความหนาแน่นน้อย
เหมือน
น้อย
มันก็จะลอย
ฟองน้ำ
ลอย
เราก็จะเห็น
อย่างเงี้ยเหรอคะ
ได้อ๋อ
ใช่ค่ะเราก็จะเห็นที่คุณลิตาบอกสวยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ลอยอยู่ตาม
ตามผิวน้ำแล้วก็ต้องช้อนออกช้อนออก
แม่น้ำต่างๆอ่ามันลอยเพราะว่ามันมีส่วนที่ทำให้เกิดความหนาแน่น
อื
น้อยนะคะหรือ
อ๋
ม
ว่า
อ
ครับ
มีอย่างอื่นด้วยนะคะอย่างเช่นผักกระเฉด
ผักกระเฉด
ที่เราเอามาผัด
อืม
อา
อร่อยๆแบบนี้
ครับ
ค่ะ
นะคะก็มีลักษณะนวมสีขาวเนี่ยหุ้มไว้มันก็จะ
อืม
ครับ
ลอยตามผิวน้ำ
อืม
อ๋อ
ได้ในพืชน้ำ นะคะหรือว่าผักบุ้งนะคะ
ผักบุ้ง
บางทีมันก็มีตัวของลำต้นเนี่ยที่ทอดไปตามผิวน้ำเพราะว่าตรง
ค่ะ
อืม
กลาง
ครับ
เขากลวงเขาจะเป็นช่อง
มันเป็น ใช่ค่ะมันกลวง
ใช่
ก็เกิดเหมือนกับ ความหนาแน่นน้อยมีช่องอากาศนะคะ
ๆซึ่งอันนี้นักเรียนน่าจะพอรู้เวลาทานเย็นตาโฟเนี่ยเราจะเห็นว่า
<chuckles>
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นแบบ
ใช่ใช่ครับ
มันจะกลวงมากด้านใน
อันนี้ผมเห็นแล้วนึกถึงเวลาเราไปล่องแพเลยคุณลิตา
ทำไมอะคะ
ก็คือกระบอกไม้ไผ่ใช่ไหมครับ ที่เราจะมามัดเป็นแพ
โอ้เขาเอามาทำต่อต่อต่อกัน
อา ใช่ ก็เพราะว่าใน ในกระบอกไม้ไผ่ก็คือจะมีเป็น
โพรงอากาศเหมือนกันเนาะ
เป็นอ่ากลวงเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เลยสามารถทำให้ลอยได้
ใช่ค่ะ
อืม
อา นะครับ
อาจารย์กอบวิทย์พูดเนี่ยน่าสนใจมากคือการเชื่อมโยง
ครับ ใช่
สิ่งที่เราเรียนรู้สำคัญมากๆคือการเชื่อมโยงกับ
ครับ
ชีวิตจริง
ชีวิตประจำวัน
ครับผม
อืม
นะคะหรือปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็มาสิ่งมีชีวิตที่น่ารักมากเลยนะคะ
คือ
เป็ด
โอ้น้องเป็
เป็ด อ
<laughs> ก็
ด
า นะครับเป็ด
มันบางทีเราจะเห็นว่ามันว่ายน้ำอยู่ได้นะคะคือ
ใช
ครับ
ลักษณะตัว
่
กระดูกของมันเนี่ย
อ๋
มีโพรงอากาศ
อื
อ ครับ
นะคะก็ทำให้น้ำหนักเบานะคะ
ม
ครับ
ค่ะ
ก็ว่ายน้ำน่ารักมากลอยอยู่ที่ผิวน้ำ
ใช่เขาลอยกันได้นานมากเลยคือแบบลอยแล้วดูแบบชิลเชียว
<chuckles> ชิล <chuckles>
ค่ะแล้วก็ลักษณะขนของมัน
อืมซึ่ง
ใช่ครับ
นะคะ
เอ่อภาพนี้เป็นนกนะคะคือนกบางตัวก็สามารถจะลอยได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาใช่
คะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเห็นภาพรวมแล้วนะคะว่า
ค่ะ
ใช่ครับ
เรื่องของ เอ่อเรื่องของการลอยการจมนะคะก็เป็นกระบวนการหนึ่งการทดลองหนึ่งที่สามารถไปเชื่อมเกี่ยวกับเรื่องของวัฏจักรการสืบเสาะ
อืม
ครับ
กระตุ้นให้เด็กสงสัยลงมือทำนะคะแล้วก็มีกระบวนการที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำให้เด็กรู้ว่ากำลังรู้อะไรอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับผม
แต่ก็จะเห็นเลยว่าคุณครูจากแต่ละศูนย์ก็
อืม ครับ
ค่ะ
ออกแบบเรือมาไม่ซ้ำกันเลย
ใช
ค่ะ มีค่วามแตกต่างกัน
มีความแตกต่างกันนะครับ
นะคะ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละแบบก็มีผลต่อจำนวน เอ่อ คนที่บรรทุกได้
อือ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
หือใช่ค่ะ
อืม ทีนี้จากที่นะครับคุณครูได้ทำแล้วก็ผลที่เราสังเกตเห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันเชื่อมโยงกับที่อาจารย์ฤทัยได้กล่าวไปแล้วในเรื่องของความหนาแน่นอย่างไรครับ
อืม
ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็กลับมาสู่กระบวนการวัฏจักรการสืบเสาะนิดนึง
ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เราได้พูดถึงการจุดไฟนะคะ
ค่ะ
อืม
เมื่อเราจุดไฟแล้วเราก็ลงมือทดลองสังเกตนะคะ
ครับ อืมครับ
อืม
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปที่หน้าจอนะคะ ก็จะเห็นว่ากระบวนการสังเกตนะคะ
ค่ะ
สังเกตเมื่อเด็กได้สังเกตเนี่ยก็เป็นวัฏจักรหนึ่งที่เด็กเนี่ยมีกระบวนการพัฒนาในเรื่องของนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยๆนะคะว่า
อืม
ครับ
รูปทรงแบบไหนนะคะการ
ค่ะ
อืม
วางมีผลไหมนะคะ
อืม
ก็นี้ก็จะเป็นกระบวนการสังเกต และหลังจากนั้นก็มีการบันทึกผล
ค่ะ
ครับ
นะคะ กระบวนการบันทึกผลเนี่ยจะเป็นกระบวนการที่ช่วยในเรื่องของ metacognition
อื
อืม
รู้ว่าเรากำลังรู้อะไรอยู่
ม
มี
อา
ครับ
การเปรียบเทียบนะคะ แล้วก็มีการสรุปอภิปราย แต่สิ่งสำคัญนะคะ อันหนึ่ง co-construction การ
ครับ
อืมการทำงานร่วมกันอืม
เรียนรู้ร่วมกันนะคะ
อืม
หลังจากที่เราได้มีการสร้างเรือแล้วเนี่ยคะ
ครับ
ค่ะ
เรามาดูที่หน้าจอเห็นไหมคะ เรือรูปทรงแตกต่างกัน
ค่ะ
ถ้าเราสร้างเรือแค่ลำเดียวแล้วเราจบ
อืม
เรารู้แค่ลำเดียว
ครับ
อืม
แต่อันนี้เนี่ยนะคะ เราเอาเรือจากเพื่อนๆ หลายๆคน
อืม
หลายๆ กลุ่ม แล้วเอามาวางเรียงกัน
ค่ะ
ดูว่าอันนี้คือตัวเลขนะคะ
ครับ
ที่ที่หน้าจอเนี่ย ตัวเลขนะคะว่าอย่างเรือลำแรก
ค่ะ
หกสิบ คน เรือลำที่สอง
ค่ะ
หกสิบ เรือลำที่สาม
อืม
แปดสิบสอง
อื
อืม
อันนี้เด็กก็จะได้เห็นแล้วว่า
ม
เอ๊ะ เรือที่รองรับผู้โดยสารได้มากเนี่ยต้องมีรูปทรงแบบไหน
อืม
อันนี้ก็คือเป็นการที่เราเห็นด้วยตาของเราเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ เป็น co-construction ที่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะ เด็กก็จะได้รู้แล้วว่า เอ๊ะ ของเพื่อนแบบนี้มันดีกว่า
ครับ
นะคะทีนี้เราก็มาที่ตัวหลักการของเรื่องของการสร้างเรือ
อืม
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราดูจากรูปนี้เนี่ย เราคิดว่าปัจจัยอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเรือที่สำคัญที่ทำให้รองรับ
อืม
น้ำหนักได้เยอะ
ความใหญ่ค่ะ ความกว้างของฐาน
อ๋อใช่ค่ะ คุณลิตาพูดได้น่าสนใจมากนะคะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องแรกก็คือก้นของเรือ
อา
อืม
เราจะพบว่าจากภาพเห็นไหมคะ
ครับ
ถ้าก้นเรือที่มีพื้นสัมผัสกับน้ำเยอะ
อืม
มีแรงน้ำที่จะช่วยต้านขึ้นมาทำให้เรือ
ครับ
ค่ะ
เป็นไงคะ
เรือก็จะลอย
ลอยได้ดีแต่ถ้าเรือแบบรูปทรงที่เหมือนกับมีพื้นที่สัมผัสกับน้ำน้อย
ลอยครับ ครับ
อืม
อย่างรูปที่ได้สามสิบ
ค่ะ
ผู้โดยสารสามสิบคนเนี่ย
ครับ
อืม
เห็นไหมคะ มันจะน้อยกว่าเยอะนะคะ
อืม
อืม
แล้วอีกเรื่องนึงคือเรื่องของสมดุล
สมดุลอา
อืม
สมดุลนะคะก็คือรูปทรงของเรือเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่ามันเบี้ยว มันแบบมันดูแล้วมันไม่สมดุล
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะมันก็ทำให้น้ำหนักเนี่ยเทไปด้านใดด้านหนึ่ง
อื
อืม
ก็จะรองรับน้ำหนักได้น้อยลง
มครับ
ค่ะ
อีกอันนึงที่สำคัญนะคะ ก็คือ คนทดลองหรือคนวางเหรียญนี่แหละค่ะ
ก็เกี่ยวด้วยเห
เกี่ยวเพราะ
<chuckles> เกี่ยวด้วย
รอคะ
ว่าบางครั้งเนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงว่าเราจะวางยังไง
นะครับ อืม
อืม
วางแรงไปวางตำแหน่งที่เทไปด้านใดด้านหนึ่ง
ครับ
อืม
ก็จะมีผลเหมือนกัน
อ๋
อืม
นะ
อ
ซึ่งทักษะสังเกตเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย
คะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
เรื่องของการออกแบบอันนี้ก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นว่าเราก็จะพบว่าเด็กบางคนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เขาสร้างเรือเหมือนกับว่า ตัวขอบมันเตี้ยเกินไป
อืม อื
มันสั้นเกิน
อืม
ม
ไปตื้นเกินไป
น้ำก็เข้าง่าย
ใช่ค่ะพอวางเหรียญเป็นไงคะเหรียญมันก็จะ
ครับ
เริ่มจมเริ่มจมอ่ะ
หนักขึ้นหนักขึ้นมันก็จะทำให้น้ำมันซึมเข้าไปได้
อ
ครับผม
นะคะเด็กก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบนะคะก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีตัวอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของกระบวนการที่ฝึกเด็กแล้วก็ฝึกทักษะเด็กได้อย่างดีค่ะ
ืม ค่ะ อืม
ครับผม
ค่ะ
โอ้นี่เหมือนเป็นการร้อยเรียงแล้วก็เชื่อมโยงมานะครับ จากกิจกรรมที่เราได้นำของต่างๆ มาจมมาลอยใช่ไหมครับแล้วก็เชื่อมโยงมาสู่การที่ทำยังไงที่เราจะสร้างเรือที่สามารถบรรทุกนะครับนะจำนวนคนนะครับ
ลอยจมกันค่ะ
ซึ่งในที่นี้เราใช้น็อตเนาะให้ได้มากที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งแบบนี้เหมือนกับที่อาจารย์ฤทัยบอกก็คือ เราให้เริ่มจากความสำเร็จง่าย ๆก่อน
ใช่
แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็เพิ่มความยากความท้าทายไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้อาจจะเชื่อมโยงไปสู่การทำเป็นโครงงานต่อไปก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันนะคะพอเด็ก
อ่า
อืม
ครับ
ได้ไอเดียตรงนี้เนี่ยเขาอาจจะเป็นนักคิดนักสร้างแล้วก็นักประดิษฐ์ต่อไปในอนาคตได้นะคะ
ใช่ ใช่ครับเพิ่มเติมนิดนึง
อืม ค่ะ
คุณคุริตาจะเห็นได้ว่าเอ่อเวลาเราไปขึ้นโป๊ะหรือขึ้นเรือเนี่ยเขาจะมีป้ายหรือแม้กระทั่งเวลาเราขึ้นลิฟต์เขาจะมีว่าจำนวนสูงสุด
ค่ะ อืม อ่า
เท่าไหร่
ได้กี่คน
อ่าใช่ครับ แสดงว่าการที่เขาได้จำนวนเหล่านั้นมา เกิดจากการที่เขาได้ทดลองแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ว่าเอ่อปริมาณมากที่สุด น้ำหนักคนมากที่สุดเนี่ยที่สามารถรองรับได้เท่าไหร่
ค่ะ
อ่านะครับ ก็สามารถเชื่อมโยงไปได้จากกิจกรรมนี้นั่นเอง
อืมที่เกิดจากการทดลองเช่นเดียวกัน
นะครับ
จะช่วยสรุปให้เลยนะครับจริงๆแล้วก็ก็เป็นกิจกรรมง่ายๆนะความจริงแล้วหนึ่งอย่างที่กิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยเนี่ยค่อนข้างยากก็คือว่าเวลาที่เราอบรมสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
แอล เอ็น แอล ที หรือว่าคุณครูเนี่ยเนื่องจากว่า
ค่ะ ค่ะ
หลายท่านเนี่ยอายุเลยหกขวบมานานมากแล้วอย่างเงี้ยนะครับการที่จะให้ย้อนกลับไปรู้สึกถึงความรู้สึกต่างๆเหล่านี้แบบง่ายๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างยาก
อือหือ อืม
ฉะนั้นในวันนี้ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะถ้าอาจารย์ทำกิจกรรมอยู่ที่ศูนย์ปลายทางเนี่ยอาจารย์ก็พยายามลดอายุตัวเองให้เรากลับเป็นเด็กอีกสักครั้งหนึ่งแล้วเราลองทำเนี่ยเราก็จะถ้าเราเปิดใจมากขึ้นเราจะเข้าใจว่าจริงๆแล้วเด็กเขารู้สึกยังไงก็ใช้ภาษาง่ายๆนะครับเพราะเพราะอย่างเมื่อกี้เนี่ยตอนตอนแรกผมคาดหวังว่าคุณลิตาน่าจะพูดว่าเออมันเปียก
ค่ะ ค่ะ อืม เด็กๆจะรู้สึกยังไง อ๋อ
มันแฉะก่อนอะไรอ่ะแต่ว่าเราก็เราก็ไม่ได้พูดเพราะว่าประสบการณ์เดิมเรามันข้ามจุดนั้นไปแล้วเพราะว่าเราเราไปนึกถึงอุณหภูมิอะไรไปแล้วนะครับคำตอบมันก็จะได้ประมาณนั้นนะครับฉะนั้นก็สามารถเอาไปเอาไปเล่นกันได้นะครับแล้วก็หวังว่าที่ที่ที่ปลายทางอยู่ตอนนี้นะครับก็คงจะเล่นเช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้คุณครูทุกท่านทำกิจกรรมตามไปด้วย
อ่ามันข้ามจุดนั้นมาแล้วจริงๆอ่าใช่ใช่ อือหือ ค่ะ อืม
ถ้าคุณครูสามารถจัด ชุดอุปกรณ์เนี่ยให้มันอาจจะอยู่ให้มันอยู่นอกห้องเรียนนะครับหรือว่า
ค่ะ อืม เอาอะไรมารองสักนิดหนึ่ง
ในบริเวณนี้สามารถตีได้หรือว่าจริงๆใช้ประโยชน์จากการถ้าโรงเรียนมีสระว่ายน้ำนะครับหรือว่ามี
ค่ะ
บริเวณที่มันเป็นแหล่งน้ำอยู่แล้วเนี่ยให้เขาเล่นได้เลยนะครับเพราะผมว่าตรงนั้นจะเห็นจะเห็นได้ชัดกว่าด้วยนะครับแล้วก็จะจะเพื่อนๆก็สามารถมุงดูกันได้
อืม ค่ะ อืม อา
อย่างอย่างสนุกสนานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าเนี่ยถ้าถ้าเราตีน้ำนะครับจริงๆแล้วมันมีประเด็นให้เราพูดถึงเยอะเลยนะครับอย่างแรกเลยคือที่เมื่อกี้คุณลิตาได้ได้เห็นที่ผมทำเนี่ยเกิดอะไรขึ้นฮะ
อือฮึ อืม มันเลอะเทอะอะ
อ่ามันเลอะเทอะใช่ไหมครับเลอะเทอะนี่อาจจะเป็นเป็นคำใหม่ของเขาเลยก็ได้อ่าฉะนั้นไอ้การที่เขาได้ทำอะไรแบบนี้นะครับและได้มีโอกาสในการพูดอ่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยนะครับก็ย้อนกลับไปทฤษฎีที่อาจารย์จุ๋มบอกก็คือ
เออ อืม อืม อืม
metacognition ก็คือว่าเด็กเขาได้ใช้นะครับหรือว่าได้ทวนสิ่งที่เขาสิ่งสิ่งที่เขาเห็นนะครับแล้วก็บอกออกมานะครับ
ค่ะ อืม กิจกรรมที่ได้ทำอืม
และอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ที่ผมตีไปนะครับก็มีเสียงอ่าก็มีเสียงถ้าฟังดีๆก็จะมี
อืม
ใช่
เสียงเห็นน้ำกระเพื่อมนะครับรู้จักรู้จักที่จะบรรยายสิ่งที่ตัวเองเห็นเนี่ยด้วยภาษาของตัวเองเช่น
อืม น้ำมันออกมาจากกะละมัง
อ่าน้ำเพื่อนน้ำกระเพื่อมหรือว่าถ้าเด็กเด็กๆสังเกตอ่าอ่าให้ใกล้ชิดหน่อยเด็กๆก็จะเห็นว่าน้ำมันเป็นคลื่นอ่ามันขึ้นขึ้นลงลงนะครับอ่าก็
ค่ะ อืม อืม
ก็สามารถที่จะเพิ่มอ่า wording ให้เขาหรือว่า vocabulary ให้เขาได้นะครับในการที่เขาจะเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
จะเห็นว่าคำคำตอบของของของเด็กในกิจกรรมตีน้ำกับช่วงที่เราเอามือจุ่มน้ำเนี่ยจะเป็นคำคนละคำกันเลยคนละ
ค่ะ อืม
อืมอืม
กลุ่มกันเลยอ่าตอนเราเอามือจุ่มน้ำเนี่ยจะเป็นคำคือ
เป็นความรู้สึก
อุ่น
อา
เย็นใช่ครับแต่พอเราเอามือสัมผัสน้ำแบบกระทบกัน
ค่ะ
คำศัพท์ที่เกิดขึ้นมาก็จะมีคำใหม่ขึ้นมาอย่างเช่นเจ็บมืออ่าน้ำกระเด็นคือ
อืม
อืม
ลักษณะของน้ำซึ่งเกิดจากการสัมผัสที่แตกต่างกัน
อ่าฮะ
ค่ะ
อ่า
ครับและก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากไว้คือจริงๆแล้วเมื่อกี้ผมใช้เทคนิคก็เรียกว่าอ่าอ่าคุณครูในโครงการนี้จะจะถูกปลูกฝังเสมอนะครับก็คือว่า
ครับผม
ค่ะ
เราเรียกว่า พี โอ อี นะครับหรือ
คือ
predict observe แล้วก็ explain แต่ว่าในเด็กปฐมวัย
ค่ะ
predict ก็คือคาดเดา
คาดเดา
อ่า observe ก็คืออ่าสังเกตนะครับ
สังเกตเนาะค่ะ
E ก็คือ explain ก็คือบรรยายสิ่งที่เห็นฉะนั้น
อืม
การที่ให้เขาคาดเดาก่อนเนี่ยครับมันจะช่วยทำให้เขาเราเรียกว่าคุณภาพของการสังเกตจะดีขึ้นเพราะว่าเด็กเขาจะตั้งใจ
อา ว่าจริงอย่างที่ตัวเองคิดไหม
ว่า จริงอย่างที่ตัวเองคิดไหมก็เหมือนเหมือนเวลาเราลุ้นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่าจะเช่นเช่นทุกเดือนที่เราลุ้นกันนะครับอ่าเราก็จะ
อา อืม อาทุกวันที่ หนึ่ง และวันที่สิบห้า
มีส่วนร่วมปุ๊บเรารู้สึกว่าเอ้ยมันลุ้นแล้วมันสนุกสนานกว่า
เราเครียดมากเลย เราไม่เห็นสนุกเลยอะค่ะคุณใช่ค่ะ
<laughs> เอาละครับอ่า โอเคครับ
อา
ใช้แว่นขยายเนี่ยจริงๆที่อาจารย์ต่อให้ใช้เนี่ยบางครั้งจริงๆแล้วในในน้ำทั้งสามแบบนะครับคุณลิตาก็อาจจะไม่ได้เห็นอะไรเพิ่มมากขึ้นมากจากการใช้แว่นขยายแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเด็กเขาได้จับอุปกรณ์ต่างๆ
ค่ะ อืม
พวกนี้นะครับอย่างบ่อยครั้งเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็จะทำให้เกิดทักษะนะครับก็ถ้าผมเปรียบเทียบง่ายๆมันก็เหมือนกับเวลาเราขี่จักรยานเนาะแล้วเราขี่จักรยานบ่อยๆ
ค่ะ ขี่บ่อยๆ ก็ปล่อยมือ
มันก็จะเก่งขึ้นอ่ามันก็จะเก่งขึ้นฉะนั้นการแต่ว่าเราไม่สามารถปล่อยมือใช้
อ๋อเราไม่เราไม่สามารถปล่อยมือใช้แว่นขยายได้ค่ะ
ใช้แว่นขยายได้นะอ่าแต่ว่าหมายถึงว่าเราก็จะสามารถเด็กก็จะเข้าใจในวิธีการใช้
เขาจะชำนาญขึ้นไง
อุปกรณ์นะครับเพราะฉะนั้นพอเราขยายไปใช้อุปกรณ์ที่มันซับซ้อนกว่านี้ เช่นอุปกรณ์ที่มันอาจจะเป็นเทอร์โมมิเตอร์หรือว่าอะไรที่เขาโตขึ้นที่ต้องใช้เนี่ยเขาก็จะได้รู้วิธีการใช้ที่ถูกต้องแล้วก็ระมัดระวังนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้อย่างดีนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อ ที่ถูกต้อง
พูดถึงการระมัดระวังแล้วเมื่อกี้มีประเด็นหนึ่งที่หลุดออกมาจากอาจารย์ไอ้คุณลิตาว่าดื่มได้ไหม
แล้วอันนั้นค่ะ ค่ะ
อืม
อ่านี่เป็นเป็นสิ่งที่ต้องต้องพึงระวังสำหรับคุณครูเลยนะครับว่า
อืม ค่ะ
อุปกรณ์หรือสิ่งที่นำมาให้นักเรียนเรียนรู้เนี่ยเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยกับเด็กด้วยเพราะฉะนั้นน้ำจากแหล่งต่างๆที่เรานำมาเนี่ยเราก็ต้อง
อืม
แน่ใจก่อนว่าสามารถไม่เป็นอันตรายกับเด็กอ่าแล้วก็เด็กดื่มได้หรือไม่ได้ควรจะชี้แจงกับเด็กก่อนอ่าทำความเข้าใจก่อน
อืม อืม
แต่ถ้าสะดวกที่สุดแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากเลยคือพากันออกไปหาแหล่งน้ำ
อืม
อ่า
หรือ
ตัก
ฮะ
สำรวจน้ำ
ด้วยกันมา
ใช
อ่าจริงๆ
เลย
่ใช่ครับ
เลยเด็กจะได้รู้ว่าสิ่งที่น้ำที่คุณครูเอามาเนี่ยสามารถดื่มได้หรือไม่อ่า
อ่าแล้วก็จริงๆแล้วถ้า แอล เอ็น แอล ที ทุกท่านเนี่ยจะคุ้นคุ้นชินเลยว่ากิจกรรมเกี่ยวกับน้ำเนี่ยนะครับเป็นโครงงานเยอะมากนะอาจารย์ต่อเป็นโครงงานเยอะมากฉะนั้นการพาออกไปข้างนอกเนี่ยมักจะได้ประเด็นที่น่าสนใจในการนำมาทำโครงงานวิทยาศาสตร์ของโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
เสมอๆเลยครับ
ขออนุญาตถามค่ะ
ครับผม
วิธีการใช้แว่นขยายที่ถูกต้องต้องทำยังไงคะ
จริงๆแว่นขยายที่ถูกต้องก็จริงๆแล้วมันก็เป็นหลักการของการเป็นเลนส์ธรรมดานะครับฉะนั้น
อืม
มันมันไม่ค่อยมีวิธีการใช้ที่ถูกต้องแต่ว่ามันมีข้อควรระวังในการใช้
อืม เอาเหรอคะ
เนื่องจากว่าแว่นขยายเนี่ยนะครับมันสามารถรวมแสงได้
อ๋อ
อ่าฉะนั้นเด็กหลายครั้งเด็กจะใช้นะครับแล้วเด็กจะชอบส่องไปที่
นี่พระอาทิตย์พระอาทิตย์พระอาทิตย์
อ่าอ่าพระอาทิตย์หรือว่าอะไรที่มันมีแสงมากๆนะครับอย่างอย่างเช่นเราทั้งสองคนอย่างเงี้ยนะครับ
อืม คุณเป็นคนที่มีแสงมาก
มีแสง มีแสงมากสมมติส่องไปเนี่ยนะครับมันก็จะเขาเรียกอะไรนะพอรวมแสงนี่มันอาจจะอันตรายได้อ่าหรือหรือหรือในบางครั้งถ้าใครเคยดูการ์ตูนสมัยก่อนที่เขา
พระเจ้าช่วย อืม เขาจุดไฟจุด
ส่อง เพื่อจะเผาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่าซึ่งอันนั้นก็จริงๆแล้วมันก็ถือว่าเป็นประโยชน์ของการอ่าของการใช้แว่นขยายแต่ว่าเราต้องพยายาม
เออเออเออ อืม ก็เป็นโทษได้เหมือนกันเนาะ
ให้ใช้ให้ถูกวิธีนะครับให้ถูกวิธีให้ถูกที่ถูกทางนะครับฉะนั้นไอ้วิธีการใช้ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนักนะครับครับ
ถูกต้อง ค่ะ อืม
อ่ากิจกรรมนี้เราเรียกว่ากิจกรรมเห็นน้ำนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งการทำกิจกรรมของเราก็จะได้ให้เด็กใช้ประสาทสัมผัสก็คือสายตาในการสังเกตน้ำนะครับข้อสรุปสุดท้ายแล้วก็คือเราจะได้ให้เด็กรู้ว่าถ้าเป็นน้ำบริสุทธิ์เนี่ยลักษณะของน้ำก็คือจะใส
ค่ะ
ไม่มีสีใช่ไหมครับแล้วก็แสงสามารถทะลุผ่านได้นั่นเองนะแต่ถ้ามีสิ่งเจือปนนะครับเราก็จะเห็นเป็น
อืม ค่ะ อ๋อ
สิ่งเจือปนนั้นอยู่ในน้ำเลย อย่างเช่นถ้ามีสีปนอยู่เราก็จะเห็นเป็นสี
อืม
ฮะ
แต่สีที่เราเห็นน่ะเมื่อเอามาระบายใส่กระดาษสีขาว
อืม ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าจริงๆมันอาจจะไม่ใช่สีที่ตาเรามองเห็นก็ได้
อืม
มันก็จะเป็นอีกอย่างอ่าใช
สีเขาจะอ่อนลง
อ่า
่
เนาะ
ครับครับซึ่งจริงๆจริงๆเสริมอาจารย์ต่อนิดนึงก็คือ
ครับผมหรือ
ค่ะ
บางครั้งทำอะไรที่ขัดกับความเข้าใจเขาเนี่ยนะครับบางทีบางทีมันก็ทำให้เกิดความตื่นเต้นอ่ะอย่างเมื่อวานนี้
อืม
อ่าฮะ
ถ้าอาจารย์กอบวิทย์ที่ก็พูดสามอของของอาจารย์กอบวิทย์นะครับอ่าจำ
อ้อ
อ่าฮะ
ได้ไหมฮะมันก็บางครั้งการทำให้เด็กเอ๊ะบ้างเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถจะเรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่เราอยากจะให้เขาเรียนได้ง่ายขึ้นนะครับ
อ๋อ อืมเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะเห็นความสำคัญของน้ำอยู่พอสมควรและคุณครูสามารถที่จะเพิ่มเติมเรื่องอื่นๆในชีวิตประจำวันไปกับเรื่องนี้ได้ไหมคะ
ครับ ใช่ ขอบคุณมากเลยครับคุณแล้วจริงๆแล้วเรื่องน้ำเนี่ยเราสามารถขยายขอบเขตได้มากนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าอย่างคุณลิตาผมคงเข้าใจแล้วว่าน้ำมันสำคัญมาก
อืม
พอๆกับอากาศแล้วนะครับแต่อากาศโอเคแบบเราไม่หายใจก็คงตายทันทีแต่ว่าน้ำเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบในชีวิตของเราเลยเพราะว่าจริงๆแล้วในร่างกายเรากว่า
อ่า ก็คงตายเลย อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นน้ำอย่างที่เราอย่างที่โฆษณาน้ำเขาบอกกันซึ่งซึ่งซึ่งตามข้อมูลข้อเท็จจริงก็เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราขาดน้ำเนี่ยเพียงไม่กี่วันเราก็เสียชีวิตแล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ เขาบอกกันอยู่ ค่ะ อืม
แล้วจริงๆแล้วอย่างที่เมื่อวานนี้อาจารย์ฤทัยนะครับกับอาจารย์กอบวิทย์พูดเรื่องของ
ค่ะ
Blue Planet ที่บอกว่าโลกเรานี้เรียกว่าดาวเคราะห์สีน้ำเงินเพราะว่าจริงๆแล้วเราเห็นโลกจาก
อือฮึ ค่ะ
มองจากอวกาศลงมาเราก็เห็นน้ำเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าน้ำเป็นองค์ประกอบที่สำคัญแล้วก็จริงๆแล้วน้ำในโลกนี้นะครับมีน้ำหลายแบบมากมีทั้งน้ำใต้ดินมีทั้งน้ำบาดาลมีทั้งน้ำจืดมีทั้งน้ำเค็ม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเราก็สามารถขยายขอบเขตเรื่องน้ำไปได้แล้วก็เสริมอาจารย์ต่อเมื่อกี้อีกนิดนึงก็คือว่าเรื่องคุณสมบัติของน้ำนะครับน้ำเป็นเป็นเป็นสารที่มีคุณสมบัติค่อนข้างพิเศษมากนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะอาจารย์จะเอาไปทำอะไรเนี่ยน้ำก็สามารถเปลี่ยนสถานะได้ด้วยฮะเป็น
เขาเปลี่ยนสถานะได้
อืมใช
ไอ
อืม
่
เป็น
ของแข็ง
ของแข็งนะครับเป็นของเหลวได้แล้วก็ยังเป็นตัวอย่างของกิจกรรมวัฏจักรที่ดีให้สามารถเด็กเรียนรู้ได้อย่างเช่นวัฏจักรการเกิดการเกิดฝนนะครับหรือว่าการเปลี่ยนสถานะอย่างที่เมื่อกี้คุณลิตาพูดนะครับก็สามารถเอาไปเพิ่มเติมให้เด็กๆเรียนรู้ได้นะครับ
อืม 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 จริงๆบทบาทของคุณครูเนี่ยมีอะไรบ้าง
อ่าจากก็จริงๆแล้วชื่นใจมากนะครับกับคำตอบที่คุณครูตอบมานะครับแต่ว่าก็อยากจะเสริมบางประเด็นที่คิดว่าคุณครูอาจจะยังนึกไม่ถึงหรือว่าบางทีเราทำอยู่แล้วนะครับบางอย่างเราทำอยู่แล้วทำทุกวันเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเราชินเราไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอ่าอย่างอย่างในโครงการบ้านสระน้อยนะครับถ้าทุกท่านเห็นใบกิจกรรมเดี๋ยวเดี๋ยวดูใน
ค่ะ อืม เราชินนะเนาะ ค่ะ
PowerPoint
PowerPoint นะครับก็จะเห็นว่าใบกิจกรรมนะครับ
ครับ
ขึ้นมาแล้วนะครับเป็นใบสีแดงนะครับอ่าอันนี้เราก็จะเป็นคำแนะนำนะครับที่ที่อยู่ในใบกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะครับสำหรับผู้สอนนะครับซึ่งซึ่งจริงๆแล้วก็รวบรวมจากประสบการณ์ของเราจริงๆแล้วทางเยอรมันเนี่ยเขาก็เขาก็ให้มานิดหน่อยนะครับแต่เราก็เพิ่มเองจากบริบทของประเทศไทยนะครับซึ่ง
อืม ค่ะ อ๋อ อือฮึ ค่ะ
สิ่งสิ่งที่เราเห็นชัดๆเลยนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วเหมือนกันเราตอบเหมือนกันนะก็คือกระตุ้นความสนใจนะครับแน่นอนคุณครูต้องมีบทบาทในการที่เป็นกระตุ้นนะครับอย่างเมื่อวานอาจารย์กอบวิทย์ใช้คำว่าผู้ยั่วก็ตามหรือว่าเป็นเมื่อกี้บอกว่าเป็นนักแสดงเป็นจริงๆก็ท่านทั้งอะไรนะยั่วความสนใจทั้งยั่วโมโหก็ได้ในบางครั้งนะฮะอ่าแล้วก็ให้เวลานะครับเพราะว่ากิจกรรม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อา ค่ะ
hands on เนี่ยนะครับแน่นอนเลยก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างมากนะครับไม่ไม่เหมือนกับกิจกรรมที่บอกและเล่าธรรมดาทั่วๆไปนะครับอันต่อมาที่คุณครูก็จะมีคือเน้นการคิดนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ก็คือพยายามตั้งคำถามนะครับโดยเฉพาะยิ่งคำถามปลายเปิดเยอะๆนะครับให้เด็กๆได้มีโอกาสตอบนะครับหรือว่าในตัวกิจกรรมเนี่ยควรจะมีโอกาสให้เด็กได้สะท้อนคิดไปเป็น
อืม อืม ระ
ระยะระยะอาจจะมีการให้วาดภาพหรือว่าอาจจะให้เล่าเรื่องจากภาพที่ตัวเองวาดนะครับ
ยะๆอืม ค่ะ
อันต่อมาก็คุณครูต้องเตรียมตัวล่วงหน้าแน่นอนนะครับ
อืม
กับเด็กปฐมวัยเองเนี่ยนะครับหรืออย่างผมมีลูกน้อยๆเนี่ยรู้เลยว่าการจะ เตรียมตัวทำกิจกรรมกับเด็กๆเนี่ยต้องมีการเตรียมใช้เวลาเยอะใช้พลังงานเยอะกว่าปกตินะครับ
ใช้เวลาเยอะมาก อืม
ครูให้การสนับสนุนนะครับอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าหลายอย่างเนี่ยเด็กทำเองไม่ได้นะครับคุณครูต้องเป็นคนช่วยอำนวยความสะดวกให้มันเกิดขึ้นเช่น
ค่ะ อืม ค่ะ
การออกไปนอกห้องเรียนหรือว่าการออกไปทัศนศึกษาข้างนอก
อืม ต้องดูแลความปลอดภัยอีกอืม
ใช่ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วยหาสื่อกระตุ้นนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าในกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยเราจะมีใบกิจกรรม
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วผมกับทีมงานชอบเรียกกันว่ามันเป็นคล้ายๆตำรับอาหาร
อ
เหมือนกับคุณลิตาอยากทำผัดกะเพรานะครับแต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องทำผัดกะเพราในรูปแบบเดียวกันเสมอเราเพียงรู้รู้ส่วนประกอบคร่าวๆแล้วเราก็สามารถผัดกะเพราในแบบเราได้นะครับ
ืม ค่ะ จริง อืม เราอะแดปต์ ได้เนาะ
จะเอาอะแดปได้ฉะนั้นไม่ไม่ต้องยึดถือนะครับกิจกรรมบ้านนักศึกษาน้อยเป็นสาธารณะคือไม่ต้องทำให้มันตาม
อืม
ลำดับอะไรเป๊ะๆนะครับแต่ขอให้เอาเจตจำนงของกิจกรรมเป็นตัวตั้งนะครับว่าอยากได้อะไรอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเน้นย้ำในเด็กปฐมวัยคือเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพราะว่าจริงๆทำกิจกรรมบ้านนักศึกษาน้อยเนี่ยมีหลายอย่างอย่างเมื่อวานนี้คุณลิตาทำก็ตามก็คือจะมีเรื่องการ
อืม อืม ค่ะ อา ค่ะ อืม
ดูดน้ำเข้าไป
แค่เข็มหมุด
เข็มหมุดนะครับการใช้กรรไกรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับคุณครูก็ฝึกได้นะครับของของอย่างนี้ฝึกได้นะครับอาจหลายท่านเป็นคุณครูปฐมวัยรู้อยู่แล้วนะการใช้กรรไกรเนี่ยและแรกๆเด็กอาจจะใช้ไม่คล่องแต่เมื่อใช้ไปคล่องๆแล้วเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับก็ต้องอาศัยการฝึกนะครับสุดท้ายคือสิ่งที่เน้นย้ำมากนะครับแล้วก็อยากให้คุณครูขยายไปถึงวิชาอื่นด้วยคือการสร้างระเบียบวินัย
อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม ยังไงคะ?
นะครับ เช่นสมมุติว่าคุณลิตาจะเห็นในกิจกรรมอย่างเมื่อวานนี้อาจจะไม่ค่อยเราเห็น movement ของเด็กไม่มาก
อืม
เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นการจัดกิจกรรมที่อยู่ในห้อง
อ่า
แต่ถ้าจริง ๆ แล้วในสภาวะจริงเนี่ยเด็กนั่ง สาม สี่ สิบ คนอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นการทำกิจกรรมอะไรก็อาจจะต้องมีจังหวะจากโคนให้เด็ก
อืม
ค่อยๆอ่าเรียงแถวนะครับอ่ามารับอุปกรณ์
อืม ไม่งั้นนางก็จะแบบวิ่งวนวิ่งวน
ใช่ครับหรือว่าอ่าอย่างกรณีง่ายๆอย่างเมื่อกี้อ่าอย่างเมื่อวานนี้นี่ที่คุณลิตาเล่นกับล่มใช่ไหมครับอ่าขนาดแค่สองคนยังดื้อขนาดนั้น
อืม อ่า อย่างวุ่นอ้าว
อ่าใช่ไหมครับฉะนั้นถ้าเด็กๆที่จำนวนมากๆเนี่ยอ่าคุณครูก็ต้องสร้างระเบียบวินัย
ค่ะ
แล้วก็พยายามต่อย้ำย้ำทวนให้มากๆนะครับ เพราะว่าผมว่าระเบียบวินัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ
เป็นสิ่งสำคัญจริง